คุณเคยรู้ไหมว่าการปฏิบัติธรรม ก็เหมือนกับการเล่นพิณ ถ้าตึงเกินไปก็เสียงไม่ดี หย่อนเกินไปก็ใช้การไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า การฝึกฝนทางธรรม ก็ต้องมีความพอดี ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป เพื่อให้ผลออกมาดีที่สุด ทุกอย่างในชีวิตเราก็เหมือนกัน ถ้าทำพอดีพอดี ทั้งการทำงาน การเรียน หรือแม้แต่การพักผ่อน เราจะมีชีวิตที่สมดุลและสุขภาพดีเจ้าค่ะ วันนี้ฉันอยากจะพาทุกคน ไปรู้จักพระสูตรนี้ของพระพุทธเจ้า มีหลักฐานชัดเจนในพระไตรปิฎก พร้อมแล้วหรือยังที่จะเปิดใจ และรับคำสอนจากพระพุทธเจ้า มาเรียนรู้กันเถิดเจ้าค่ะ พุทธวจนะ หมวดธรรมเล่มที่ เก้า ปฐมธรรม โสนะ เธอมีความคิดในเรื่องนี้เป็นอย่างไร เมื่อก่อนแต่ครั้งเธอยังเป็นคฤหัสถ์ เธอเชี่ยวชาญในเรื่องเสียงแห่งพิณ มิใช่หรือ เป็นเช่นนี้ พระเจ้าข้า โสนะ เธอจะสำคัญข้อนั้นเป็นไฉน เมื่อใด สายพิณของเธอขึงตึงเกินไป เมื่อนั้น พิณของเธอจะมีเสียงไพเราะน่าฟังหรือ จะใช้การได้หรือ ไม่เป็นเช่นนั้น พระเจ้าข้า โสนะ เธอจะสำคัญข้อนั้นเป็นไฉน เมื่อใดสายพิณของเธอขึงหย่อนเกินไป เมื่อนั้น พิณของเธอจะมีเสียงไพเราะน่าฟังหรือ จะใช้การได้หรือ ไม่เป็นเช่นนั้น พระเจ้าข้า โสนะ แต่ว่าเมื่อใด สายพิณของเธอ ไม่ตึงนัก หรือไม่หย่อนนัก ขึงได้ระเบียบ เสมอเสมอกันแต่พอดี เมื่อนั้น พิณของเธอย่อมมีเสียงไพเราะ น่าฟังหรือใช้การได้ดี มิใช่หรือ เป็นเช่นนั้น พระเจ้าข้า โสนะ ข้อนี้ก็เป็นเช่นนั้นแล กล่าวคือ ความเพียรที่บุคคลปรารภจัดเกินไป ย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ย่อหย่อนเกินไป ย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน โสนะ เหตุผลนั้นแล เธอจงตั้งความเพียรแต่พอดี จงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลาย ต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอเสมอกัน จงกำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิด พระเจ้าข้า ข้าพระองค์จักปฏิบัติอย่างนั้น สุดท้ายนี้ ฉันอยากฝากคำพูดไว้สักนิดว่า อย่าลืมว่าเราไม่ต้องทำทุกอย่างให้สุดโต่ง แค่หาความพอดีในชีวิตก็เพียงพอแล้วเจ้าค่ะ